โค้งสุดท้ายของลีกพระรองครับวันนี้เราจะพูดถึงทีมระยอง เอฟซี ทีมอันดับ 7 ของตารางคะแนนครับและก็ไม่แพ้ใครมาแล้ว 7 เกม ชนะ 4 เสมอ 3 แล้วก็ 2 เกมล่าสุดเนี่ยชนะทีมที่อยู่ในกลุ่มเลื่อนชั้นด้วยกันด้วยเปิดบ้านชนะคัสตอมแล้วก็บุกไปชนะนครศรีถึงบ้านเขาเลยทำให้ตอนนี้ระยองมี 46 คะแนนครับตามหลังจ่าฝูงอย่างตราด FC อยู่เพียงแค่ 4 แต้มเท่านั้น ความดีความชอบส่วนหนึ่งผมยกให้พี่ชู ชูศักดิ์ ศรีภูมิเลยกลับมาคุมระยอง เอฟซี รอบนี้ก็รอบที่ 3 เลยครับเคยมีประสบการณ์พาทีมไปเล่นลีกสูงสุดด้วยและตัวนักเตะเองก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับนักเตะที่เติมเข้ามาก็ตอบโจทย์ ลวิน โมอ่องแข้งทีมชาติเมียนมาก็จี๊ดจ๊าดเลยติดทีมชาติเมียนมาณปัจจุบันด้วยนะช่วงฟีฟ่าเดย์เนี่ยชูลาป้าเองก็ตัวใหญ่ครับพักบอลดียิงได้ ราฟาเอล กัลป์ยาร์โด้อันนี้ก็ทรงดีหัวฟูๆหน่อย 4 เกมหลังสุดได้ยิงไป 5 ประตูก็เรียกได้ว่าลงตัวทีเดียวครับสำหรับทีมระยอง เอฟซี ที่คุมทัพโดยพี่ชู ชูศักดิ์ ศรีภูมิเดี๋ยวเราไปดู 5 เกมที่เหลือของระยอง เอฟซี กันครับว่าจะเหนื่อยแค่ไหนกับการสานต่อผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมครับ เกมแรกเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชียงใหม่ยูไนเต็ดแค่เกมแรกนี่ก็เหนื่อยแล้วนะเพราะเจอทีมที่ลุ้นเลื่อนชั้นด้วยกันครับแพ้ชนะเนี่ยมีสิทธิ์เสียโมเมนตัมได้เลย เกมที่ 2 ออกไปเยือนสุพรรณบุรี FC เหมือนกันเลยครับเหมือนกับเชียงใหม่ยูเลยสุพรรณปัจจุบันอยู่อันดับที่ 2 ของตารางคะแนนครับ แล้วก็เกมต่อมาเปิดบ้านเจอเกษตรศาสตร์ FC ณตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าเกษตรศาสตร์เนี่ยจะตกชั้นไปแล้วหรือยังถ้าตกชั้นไปแล้วก็อาจจะเป็นงานที่ง่ายขึ้นมานิดนึงนิดเดียวเท่านั้นครับของระยอง เกมรองสุดท้ายครับออกเยือนชัยนาทชัยนาทเนี่ยอย่างที่บอกไปกับทุกๆทีมที่เจอชัยนาทก็คือชัยนาทเองไม่ต้องลุ้นอะไรครับไม่ต้องลุ้นเพลย์ออฟไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้นก็ควรจะเป็นเกมที่ระยองเก็บ3แต้ม และเกมสุดท้ายครับออกเยือนตราด FC เดินทางไม่ไกลแต่ตราดก็คือทีมที่ผลงานดีมากๆทีมหนึ่งเหมือนกันนำจ่าฝูงอยู่ตอนนี้ด้วยณเวลานั้นไม่รู้จะเป็นจ่าฝูงหรือเปล่าแต่ก็เป็นทีมที่น่ากลัวอยู่ดีครับดูจากโปรแกรมแล้วระยอง เอฟซี ไม่ง่ายเลย ผมก็ได้ถามพี่ชูเลยครับว่ารู้สึกยังไงกับฟอร์มการเล่นของทีมที่ดีมาก่อนหน้านี้พี่ชูก็บอกเราก็จะพยายามทำตามเป้าหมายของเราครับณตอนนี้ระยอง เอฟซี เป้าหมายคือ Play Off การได้เลื่อนชั้นเลยอัตโนมัติเนี่ยอันนั้นคือโบนัสครับอย่างน้อยก็เกาะในกลุ่ม Play Off ไปก่อนแล้วค่อยไปวัดกันอีกทีระยอง เอฟซี คือ1ทีมครับที่ไม่ควรมองข้ามเลยโดยประสบการณ์ของทีมแล้วผู้เล่นที่อยู่กันมานานต่างชาติก็ใช้ได้รอดูบทสรุปแล้วกันครับว่าท้ายที่สุดแล้วระยองจะจบณตรงไหนในฤดูกาลนี้ครับใครที่ผ่านทางมาแวะมาเจอคลิปนี้แล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเราก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลไทยมาฝากกันอยู่เรื่อยๆครับ